สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาพากินพาเที่ยว พาทำต้มจับฉ่ายจ้ะทุกคน ใส่หมูสามชั้นแล้วก็มีกระดูกด้วยจ้ะทุกคน หมูสามชั้นแม่วาเอาไปล้างเรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวมาหั่นก่อนจ้ะทุกคน หั่นเป็นชิ้นๆก่อน ต้มจับฉ่ายจ้ะหั่นหั่นใหญ่หน่อยจ้ะทุกคน ไม่ได้ใส่ถุงมือหมูสามชั้นนะคะทุกคนจ้ะ มีดแม่วาก็ไม่ค่อยคม ใส่หมูสามชั้นแล้วก็ดูกหมูจ้ะทุกคน แล้วผักแม่วาก็จะใส่ผักหลายอย่างอยู่จ้ะ เดี๋ยวต้มเดี๋ยวเอาไปไหว้จ้ะทุกคนจ้ะ มันจะตรงตรงที่หนังเขาจะเหนียวหน่อยแล้วก็หั่นยากหน่อยจ้ะทุกคน ไม่แม่วาไม่มีมีดอันใหญ่ๆ น่าจะใส่สองเส้นไม่ว่าว่าสงสัยจะเยอะไปนะสองเส้นเพราะว่ามีกระดูกหมูด้วย น่าจะใส่เส้นเดียวอีกเส้นหนึ่งเอาเอาไว้ทำแกงอ่อมดีกว่า จ้ะทุกคนอันนี้ก็จะมีกระดูกหมูด้วยแม่วาเพิ่งล้างมาจ้ะทุกคนเมื่อกี้นี่จ้ะกระดูกหมู ล้างมามีน้ำอยู่เลย ก็ใส่หมดดีกว่าไม่ว่าจะใส่หมดเลยจ้ะทุกคน น้ำเดือดนะคะทุกคนน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วแม่วาก็จะเอาหมูใส่จ้ะหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยจ้ะทุกคน ใส่เยอะหน่อย ก็กินหลายวันได้นะคะทุกคน ใส่ไปเลยจ้าหมูสามชั้นแล้วก็กระดูกหมูรวมกันจ้ะทุกคน เดี๋ยวเอาเอาผักลงทีหลังต้มจับฉ่ายนะทุกคนไม่ว่าบางคนเขาจะเอาไปผัดก่อนไม่ว่าไม่ผัดจ้ะทุกคน มันไม่ผัดเพราะว่ามันผัดแล้วมันจะมันไงไม่ไม่ไม่ว่าไม่ชอบมันเนี่ยทุกคน เอาแบบธรรมดาไม่ต้องผัด ต้มไปเลยจ้ะ ต้มให้เปื่อยๆตุ๋นต้มไปก่อนแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงจ้ะทุกคน ต้องดูก่อนว่าผักเราหรือบางคนไม่ชอบนิ่มมากก็ไม่ไม่นานถ้าคนแบบชอบนิ่มๆก็ต้มนานๆจ้ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวต้มไปก่อนไปหั่นผักล้างผักกันจ้ะไม่ว่าเพิ่งนี้เพิ่งแช่ผักไว้ มาหั่นผักกันจ้ะทุกคน เมื่อกี้แม่วาก็ปอกเปลือกเรียบร้อยเลยจ้ะทุกคนแล้วก็ล้างผักแล้วเมื่อกี้ผักแม่วาก็เอาไปแช่เบกกิ้งโซดานะคะทุกคน แช่เบกกิ้งโซดาแล้วแม่แม่วาก็เอาไปล้างอีกสองน้ำจ้ะทุกคน บางคนก็แช่น้ำเกลือก็ได้แต่แม่วาแช่เบกกิ้งโซดา ไอหัวไชเท้าจ้ะทุกคน โอ้โอเค <laughs> ดัง หั่นไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนจ้ะ วันนี้เพิ่งเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาทุกคนไวรัสตัดตับอักเสบฉีดทั้งสองฝั่งเลยนะ เป็นโรคไตก็ต้องฉีดฉีดนี่ครั้งที่สามนะคะทุกคนแต่ว่า ผมก็บอกว่าอย่าใช้แขนมากแต่ว่ามันก็ต้องมันมันก็ต้องมาทำมามาทำกับข้าวอยู่ดีไงเพราะว่าจะต้องเอาไปไหว้ มันต้องใช้อยู่ดีอะแต่มันก็ปวดนิดหน่อย ดีนะไม่ว่าไม่เป็นไข้อะบางคนเขาฉีดแล้วจะเป็นไข้นะพวกฉีดฉีดวัคซีนพวกเนี้ย แล้วหั่นไปเรื่อยๆแต่ทุกคนจ้า อันนี้ผักโหมจ้ะทุกคนหรือว่าแบบอีสานบ้านเฮาก็เรียกเรียกผักผักอะไรเนาะแม่วาจำไม่ได้ทุกคนอย่าหาว่าแม่วาพูดไม่เป็นแม่วามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กๆอะทุกคนก็เลยบางบางคำภาษาอีสานจำไม่ค่อยได้ทุกคนไม่ไม่ใช่แบบว่าลืมนะทุกคน มันมันอยู่กรุงเทพนานแม่วาอยู่บ้านอยู่บ้านไม่กี่ปีเองนะ มาทำงานอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แต่งงานอยู่ที่นี่หลายปีนะทุกคน มันก็ลืมผักผักกาดหินเออจำได้นะทุกคนผักกาดหินภาษาอีสานผักกาดหินภาษาไทยผักโหมนี่จ้ะทุกคนใส่ผักโหมจะอร่อย โหมนิดนึง อันนี้อันนี้คะน้าจ้ะทุกคนใส่คะน้าด้วย คะน้าคะน้าต้นแบบไม่ไม่ค่อยใหญ่มากจ้ะ นี่จ้ะคะน้า แล้วก็มีผักกวางตุ้งด้วยทุกคนผักกวางตุ้งแล้วก็กระหล่ำด้วยจ้ะ กระหล่ำด้วยใส่ผักหลายอย่างเดี๋ยวไปไปต้มไปเปื่อยมันก็ยุบจ้ะทุกคน มีกระหล่ำด้วยทำชิ้นใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าต้มแล้วก็เปื่อย กระหล่ำหนึ่งหัวจ้ะ ไม่ว่าก็หั่นไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนจ้ะ เต็มกระมังเลยจ้ะทุกคน เต็มกระมังเลยยังไม่หมดเลยจ้ะ เยอะมาก หั่นใส่นี่เลยจะได้ไม่หก เมื่อกี้หั่นไปวางใส่เขียง ลำบากหั่นใส่นี่เลย หั่นใส่กระมังเลยจ้ะ อันนี้อันนี้ผักกวางตุ้งจ้ะทุกคน กวางตุ้ง หั่นไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาไปต้มมันก็ยุบละ จ้ะทุกคนที่ไม่ว่าไม่ว่าต้มหมูไว้ก่อนเลยทุกคนต้ม ต้มหมูไว้ก่อนจ้ะถ้าตักอันนี้ออกหน่อยนึงมันมันจ้ะ ไม่ว่าก็จะเอาผักลงเลยจ้ะทุกคนก็ค่อยค่อยอ่าทยอยลงจ้ะ ผักได้เปื่อยๆบางคนเขาก็เอาผักไปผัดก่อนไม่ว่าไม่ผัดลงไปเลยจ้ะ ทำหม้อใหญ่อยู่จ้ะทุกคน ทยอยทยอยลงก่อน นะใส่ล้นหม้อแล้วเขาก็ยุบลงไปจ้ะทุกคน ไม่ว่าใส่ผักกี่อย่างกวางตุ้งแล้วก็ คะน้า หัวไชเท้าแล้วก็กะหล่ำ ใส่สี่อย่างผักสี่อย่างจ้ะทุกคน นี่เต็มหม้อพอดีแล้วก็ยุบไป แล้วก็ตุ๋นไว้ประมาณอีกชั่วโมงนึงจ้ะทุกคนจะนิ่มมากเลยจ้ะ เต็มหม้อพอดีพอดีแล้วก็ยุบลงก็ไม่ไม่เต็มเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงจ้ะแล้วให้ผักยุบก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรุงกันจ้ะ จ้ะทุกคนมาปรุงกันจ้ะทุกคนปรุงกันจ้ะ นี่มาก็ใส่ซีอิ๊วขาวกันจ้ะทุกคน ใส่ซีอิ๊วขาวกันนี่ก็คงจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่า หม้อใหญ่ๆจ้ะทุกคนจ้ะ ซีอิ๊วขาว อีกนึง จ้ะ พีกว่าๆจ้ะทุกคนแล้วก็ซอสฝาเขียวจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะทุกคน เอาสองทัพพีไม่ไม่เต็มจ้ะทุกคน ถ้าทัพพีหนึ่งแหละเอทีละครึ่ง ใส่นิดหน่อย ใส่แม็กกี้ไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ไม่ว่าใส่เกลือนิดนึงจ้ะทุกคน มันบังไฟเนาะ ใส่เกลือไปนิดนึงจ้ะเดี๋ยวค่อยเติมอีกทีนึงจะเค็มไปเพราะว่าค่อยๆตุ๋นไป น้ำมันหอยไปด้วยจ้ะทุกคน น้ำมันหอย กะเอาจ้ะทุกคน ไม่ว่าไม่ได้ใส่ผงชูรสนะใส่น้ำตาลแทนจ้ะทุกคน ที่จริงพวกผักพวกอะไรหัวไชเท้าเขาก็หวานนะจ๊ะ กระดูกหมูเขาก็หวานนะเนาะ ใส่ ไม่ไม่ถึงช้อนจ้ะน้ำตาล แต่ถ้ามีน้ำตาลกรวดใส่น้ำตาลกรวดก็ได้ ไม่ว่าใส่น้ำตาลทรายไม่มีน้ำตาลกรวดจ้ะทุกคน ไปตุ๋นไปจ้ะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจะเอาไปเปื่อยเลยจ้ะทุกคน เอามาดูกันตุ๋นให้น้ำเขาแห้งแล้วก็ให้หมูเปื่อยๆผักเปื่อยๆจ้ะ จับฉ่ายต้มนานๆยิ่งอร่อยจ้ะทุกคนต้มไว้นานๆก็จะอร่อย หอมหอมจ้ะทุกคนจ้ะหอมผักหอมอะไร ปรุงละ ไม่ว่าคนพวกหมูขึ้นมาด้วย โอเคเดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนจ้ะ ประมาณชั่วโมงนึงนี่ไม่ว่าก็ตุ๋นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาตุ๋นอีกทีนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะทุกคนจ้าแม่วาก็ตุ๋นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะทุกคนชั่วโมงกว่าเลยค่ะทุกคน นี่จ้ะนิ่มมากจ้ะทุกคน กี้ชิมอยู่แล้วอร่อยจ้ะอร่อยมากๆเลย ควันขึ้นมาถ้าถ้าทำเองอ่ะเขาจะอร่อยบางทีแม่วาไปซื้อคนอื่นเขามันจะจืดแล้วก็เขาต้มเขาต้มไม่นิ่มนะทุกคนเขาต้มเองจะนิ่มมากต้มจับฉ่ายผักนิ่มๆจ้ะทุกคน จ้ะไอหมูก็นิ่มนะคะ ทุกคนจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวปิดแก๊สแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ ทุกคนจ้าคลิปนี้แม่วาขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีจ้า